อ่ามื้อนี้มาย้อนอดีตครับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เออเลี้ยงควายมื้อนี้นี่ ควายทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดตัวอยู่นี่ โอ้แต่สมัยก่อนบัดเลี้ยงอยู่แค่ ห้าหกตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่แขนเปาะแขนหมากกระแลงบ้านเฮาเอิ้นเนาะ อ่ามันไปน้ำกันแล้วครับไปน้ำกันแล้วนี่มา อืม ตอนไปได้น้อยนี่เคยเลี้ยงเด้นี่ ตอนใหญ่มาบ่ค่อยได้เลี้ยงแล้วขายเบิดอืม ขายควายส่งคนเรียน ดีนะไม่ขายควายส่งควายเรียนนี่ นี่ครับมันจะขึ้นไปน้ำกันแหละมันจะไปหากินทั้งไหม คันหัวหน้าใหญ่พาไปมันก็ไป เออ เออ เอาแล่นแล้วแล่นแล้วเฮ้ยบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านมาดีมาดี นี่มาเน้นเฮายืนนี่มันก็หนีไปทางพ้นมานี่ อ่ามาเด้อมาย้อนอดีต เขามีระวงย้อนยุคเขาก็เลี้ยงควายย้อนยุคคือกันหรอวะ เออนี่ครับข้ามถนนมันข้ามถนนมานี้ อ่ามันก็ย่านเท่าเด้ควายนี่มันเป็นอิหยังที่ย่านเด้ที่จริงคนนี่ย่านควายคือกัน แต่จริง โดยสัญชาตญาณของควายมันก็ย่านคน นี่มันข้ามมากินทางนี้อืม อ่า อันใดผ่านไปมันก็ไป ไปโอ้หลายตัวครับหลายตัวอ่า อ่ามามาเลี้ยงควายย้อนยุค อืม อันนี้ยังเอิ้นควายเลยครับแต่จริงสมัยเราเอิ้นควายเลยนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้ยควายไปกิน ข้าวกินหญ้าอ่ามวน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 ครับอ่ะให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ อัน อันนี้อยู่ตำบล ตำบลหนองฮีเนาะนี่คือเนาะ เออตำบลตำบลหนองเทา อ่าอำเภอปาปากนครพนมครับอ้าวไปเบิดแล้วมันย่านเฮามันเห็นเฮาแล้วโอ้ย หน้าตาเฮามัน มันบ่ต้องการไปดีกว่า